สวัสดีครับ เที่ยวก็เที่ยว พิชิตเขาล้อมหมวก พร้อม เตรียมตัวออกจากห้อง จะไปขึ้นเขาล้อมหมวกกัน และเมื่อวานตอนค่ำได้เพื่อนใหม่มาเพิ่มอีกคน บังเอิญอีก เธอก็พักที่โรงแรมเดียวกับผม เช้านี้ก็ออกซ้อนท้ายมอไซค์ผมไปด้วยกันเลย เพื่อไปขึ้นเขาล้อมหมวกที่กองบินห้า ไม่ไกลใกล้ๆกับที่พัก ทริปนี้ต่างคนต่างมาคนเดียว จนกลายเป็นทริปเพื่อนใหม่สามคน นักท่องเที่ยวก็ต่างมาลงทะเบียนกันแล้ว ค่าลงทะเบียนคนละสี่สิบ พวกเราได้ขึ้นรอบ หกโมงสามสิบ ช่วงแรกก็จะเป็นบันได หมดช่วงบันไดเตรียมใส่ถุงมือไว้จับเชือกปีนป่ายก้อนหิน แปม ดูเหมือนเธอจะเป็นสายเที่ยวตัวจริง ผู้หญิงลุยๆ ก็มีแต่ผมกับแปมที่ขึ้นไปถึงด้านบน น่าเสียดายที่มินขึ้นไปไม่ถึง ได้แต่เก็บบรรยากาศมาฝาก และนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมที่มาปีนเขาแบบนี้ กลับชอบเฉยเลย ถึงเหนื่อยแต่สนุก กิจกรรมพิชิตเขาล้อมหมวกที่กองบินห้าจะเปิดให้ขึ้นเขาแค่ช่วงวันหยุดราชการ หยุดยาวสามวันเท่านั้น ให้ขึ้นตั้งแต่หกโมงถึงเก้าโมง ผมก็ขึ้นมาถึงราวเจ็ดโมงสี่สิบ ประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็มีช่วงที่ต้องหยุดรอการจับเชือกปีน เห็นวิวแล้วหายเหนื่อยกับความสูง เก้าร้อยสอง ฟุต และก็จับเชือกลงกลับตามเดิม ลงมาถึงด้านล่าง แปดโมงสี่สิบ